สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู Mark สิบ นะครับ Mark สิบ Mark สิบ เอส เค สองร้อยหกสิบ แอล ซี นะครับ มาบานเลยครับผัก เราพามาดูการต้อนผักนะครับ ฝีมือจัดนะครับ นิ่มๆ แต่การันตีได้เยอะแน่นอนนะครับ มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ หนาวฝนตกนะครับ อันนี้ทำสีพิเศษนะครับ สีเหลือง กรมชลจะทำสีพิเศษนะครับ สำหรับค่ายโกเบก็จะมีประมาณสองสีนะครับ แล้วแต่เราจะสั่ง มีทั้งสีเหลือง สีเขียวฟ้านะครับ นี่นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีสวยนะครับ สีตัวนี้สีสด แต่ผมจะเรียกสีกล้วยหอมนะครับ สีมันสวยดี สีมันจะสวยๆนะครับ นะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ ผัก ต้อนยากนะครับ ถ้ามันไม่เป็นแพรอย่างนี้ จะทำงานยากนะครับ สำหรับคนขับคนนี้ก็ฝีมือนะครับ ตอนมาได้เป็นกองนี้ก็สุดยอดแล้วครับ เสียงของของโกเบจะนิ่มนะครับจะจะจะแทบไม่ได้ยินเสียงนะครับสำหรับตัวนี้เครื่องนิ่มมาก นะครับ เราพามาดูกันชัดๆนะครับ